ทอง
ได้ไปอีกแล้ว
เอาคู่ต่อไปนะครับคู่ที่30พรแม่ตากับเทพธิดาพารอด
มีแล้วโยม
ล่องน้ำสีน้ำเงินมีนามว่า
เดี๋ยว คู่ที่30นะครับพรแม่ตา
ล่องน้ำสี
ล่องน้ำสีแดง พบกับเทพธิดาพารอดล่องน้ำสีน้ำเงินนะครับ